อะไรที่ท่านทำเองได้ท่านก็ทำที่ท่านทำเองเนี่ยระบบแอร์ที่พี่น้องใช้อยู่ที่เนี่ยท่านอาจารย์ทำเองนะ ระบบโซลาร์เซลล์วันนี้โฆษณาให้ท่านเลย ท่านเก็บเงินไปเก็บเงินจากการไปรับกิจนิมนต์มาตั้งหกเดือนนะกว่าจะซื้อแผงโซลาร์เซลล์ได้สิบแผง <laughs> แล้วก็อินเวอร์เตอร์ผมก็ไงใช้สิบแผงเราสามารถใช้แอร์ได้ตั้งสิบตัว เก่งมากนะ
สีลานิยาจามะ ติสรเนนะสห
ต่อไปพึงอธิษฐานจิตเปล่งวาจาถึงพระรัตนตรัย ได้แก่พระพุทธเจ้า พระธรรมและพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะที่พึ่งที่ระลึกที่เคารพนับถือของพวกเราและว่าโดยบทบาลี พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ พาพายาวินาสายา ภาริตังพุทธมังคารัง วิปติปฏิภาหายา สัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโลคาวินาสายา ภาริตังพุทธมังคารัง
กฐิน สำนักสงฆ์นายายจันทร์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ท่านผู้ศรัทธาจัดกองกฐินในครั้งนี้ ขอทุกท่านตั้งจิตให้เป็นสมาธิน้อมรับความเป็นสิริมงคลโดยทั่วกัน อันดามยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุพพาคณมการังกโรมาเส
นะโม ตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ หันดมยังสรณะยมนามาท่องมนามาสิ
พุทธัง
สรณังกัจฉา มิ ธัมมังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุ ติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุ ติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา มิต ติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ต ติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉา มิ หันดมยังสัจจกิริยากาทายโยพนามาสิ
นัตถิเม
สรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวะเจนะ โสทิเตโห ตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวะเจนะโสติเตโห ตุสัพพทา นาทิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอ เตนะสัจวะเจนะ โสติเตโห ตุสัพพทา นะมะการานุภาเวนะ หันตวาสัพเพปัตเว อาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุวาเสสโต สัมพุทเทนะมุตตระสเต อัฏฐจัตตาริสัสหัสเก สุวัติโห ตุสัพพทา นะโมการะสเตเจนะวิธิมิโห มิ เอ กังสมยังภะคะวา ปาราณ
สิยังวิหารติ อิสิปตเนมิคตาเย ตาตระโคภะคะวาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเทสิ โดยเมภิกขเวอันตาปปชิเตนะนะเสวิตปาน โย จายังกาเมสุกามสุขันลิกานุโยโก อิโนกัมโมโกตุจนิโกอนริโยอนัตสมิโต โย จายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโก โล โคอนริโยอนัตตสมิโต เอ เตภิกขเวอุโภอันเตอนุปกัมมัง มาชิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธัง จักขุกรณีญาณกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ สมารเกสัพพมะเก สาสมณะพระมณิยปจายะสเดวมนุสสังสุวิสุทธาอโห สิ อาทาหังภิกขเวสเดวเกโลเกสมาระเกสัพพมะเก สา สมณะพระมณิยปจายะสเดวมนุสายัง